มะมาเฮิร์บ สมุนไพรไทยคุณภาพ ลุยตลาดโลก มั่นใจธุรกิจโต หกสิบ ล้านภายในปีนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลบัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม Isociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่โรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานมะมาเฮิร์บค่ะ ภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่สากลนะคะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกันค่ะ
บริษัทมะมาเฮิร์บ เก้าเก้า จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายสมุนไพรดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ภายใต้แบรนด์มะมาเฮิร์บปราศจากสารเคมี ล่าสุดจัดงานแถลงข่าว มะมาเฮิร์บภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่สากล เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำ พร้อมเตรียมขยายฐานสู่ตลาดโลกค่ะ
อาจารย์แม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับการรับรองสู่มาตรฐานสากลนะคะ
อ๋อก็รู้สึกว่าอ่าเป็นมีความสุขมากนะคะ เป็นปลื้ม แล้วก็ทั้งนี้และทั้งนั้นงานทำคนเดียวไม่ได้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาช่วยตรงนี้นักวิชาการหลายท่านนะคะที่เข้ามาช่วยทำให้เราเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้พอเราติดตลาดดังขึ้นมาก็เริ่มมีทำเลียนแบบแบบลอกเลียนแบบนะคะ แต่ยังไงก็ตามทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขอให้สังเกตว่าแบรนด์ของมะมาต้องเป็นมะมาเฮิร์บเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้แน่นอน เราไม่ทำให้คนไทยเสียชื่อแน่นอน ปีต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์แล้วก็แบรนด์ของเราที่พัฒนาให้มันแข็งแรงดีขึ้น แล้วก็เราจะพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะ
ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีด้านการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของอาจารย์ Chanthamon Pulnil หรืออาจารย์แม่ ทำให้ปัจจุบัน มะมาเฮิร์บ มีผู้ประกอบการขอเข้ารับการอบรมเพื่อเปิดศูนย์บริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบแปด สาขา ทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑล และต่างจังหวัด โดยภายในงานนะคะ ยังมีการเสวนาเรื่องสมุนไพรภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่สากลพร้อมทั้งแฟชั่นโชว์ผ้าโพกศีรษะในแบบต่างๆอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ Isociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับสาระความรู้แบบนี้ตลอดเวลานะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ